ฐานการเรียนรู้สาธิตการทำเกษตรตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นภาพสะท้อนความเป็นสังคมเกษตรกรของประเทศไทยอย่างชัดเจนการสาธิตเป็นการแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนการปลูกข้าวก่อนที่จะลำเลียงสู่ปากของทุกคน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงให้ความสำคัญกับการปลูกข้าวของเกษตรกรไทยนะคะซึ่งจุดนี้เองค่ะจะเป็นฐานให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกข้าวนั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะเราจะมีการสาธิตด้วยอย่างแรกเลยเมื่อได้ต้นข้าวมาแล้วใช่ไหมคะเราก็จะนำต้นข้าวมาทำยังไงต่อคะ
ครับมีไม้ไม้นวดครับ
อันนี้คือ ค่ะ
ไม้นวดข้าว อ่าเวลานวดข้าวก็ จะอยู่ที่ลานนะครับลานนวดข้าวแล้วก็ นวดแยกข้าวจากก้อนข้าวครับตัวนี้ แยกข้าวจากก้อนข้าวออกไม้จะใช้ไม้กวาด ทำจากไม้ไผ่ครับอ่า
เป็นไม้ที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ
ไม้ไผ่ป่าครับเป็นหนาม
คือจะมีความแข็งแรง
แข็งแรงครับ
ค่ะ
กวาดเอาเศษฟางออกครับ พัดครับพัดวีไล่ข้าวลีบออกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นจากกระบวนการนวดข้าวแล้วนะคะจะมีการนำข้าวไปเข้าโรงสีต่อค่ะแล้วก็จะได้เป็นข้าวกล้องหน้าตาแบบนี้นี่แหละค่ะ การสาธิตการปลูกข้าวเป็นภาพสะท้อนให้เศรษฐกิจพอเพียงสู่การพึ่งตัวเองถือเป็นความรักที่พ่อหลวงมอบให้ปวงไทยสู่การนำมาปฏิบัติใช้จริงถือว่าพระองค์ท่านเป็นปราชญ์ของแผ่นดิน
ในหลวงท่านทรงงานแก่ประชาชนชาวไทยหลายด้านมากนะโดยเฉพาะในด้านการเกษตรนี่พระองค์ท่านให้ให้ความสำคัญมากนะคะเรื่องการเกษตรที่ท่านได้มี โครงการต่างๆก็ตั้งแต่เรื่องของฝนหลวงเรื่องของโครงการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำนะคะเรื่องของดินเรื่องของทรัพยากรต่างๆนะซึ่งเป็นแนวทางที่จะให้ประชาชนเอาไปประยุกต์ใช้นะ
กิจกรรมที่จัดขึ้นภายในพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นเครื่องยืนยันถึงพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างชัดเจนและประชาชนทุกคนมองเห็นและตระหนักรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณที่หาเปรียบมิได้
สำหรับผมเนี่ยคิดว่าเออ เป็นเหมือนเทวดาที่แบบว่า ลงมาช่วยเอ่อพวกเราชาวไทยเนี่ยนะครับให้ เหมือนว่าเหมือนท่านเนี่ยก็มีแบบว่ามาคิดมาทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยเพื่อช่วยเหลือประชาชนของท่านนะครับอย่างเช่นโครงการฝนหลวงอย่างเงี้ยโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาครับก็เป็นการที่แบบว่าบำบัดน้ำเสียซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่า คลองตามคลองตามอะไรของเราอย่างเงี้ยคือแบบมีน้ำเสียเยอะ
การเผยแพร่ความรู้ด้านการเกษตรตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปลูกฝังจิตสำนึกด้านการเกษตรเพื่อให้ผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนได้ความรู้พิพิธภัณฑ์เกษตรได้จัดวิทยากรและเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญประจำทุกฐานการเรียนรู้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษามณศักดิ์คล่องชัยนันท์ถ่ายภาพณชนกเตมัยสมิธิที่ข่าวห้าหน้าหนึ่งรายงาน